สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งซุ้มดอกปีบ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังรดน้ำอยู่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่า อ่า เป็นจั่งใดเทิงเบิด มีจักต้น เพราะว่าลงใหม่นำนะครับ เอา เอาต้นใหญ่ เอาต้นใหญ่มาลงแซมนำเพื่อนะให้มันเกิดทันกัน เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ต้นใหญ่ แต่ว่าไอ้ที่ปลูกก่อนน่ะเป็นต้นน้อยก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศที่ซุ้มดอกปีบอุโมงค์กาสะลองนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำลังเอาน้ำขึ้นมา อันนี้สิรดดอกปีบหรือสิรด อั่น หลุมปงเนี่ย
ปีแล้ว
ดอกปีบนะ เนี่ยอันนี้คือ คือครึ่งทางนะครับ ครึ่งทาง เทิง เทิงเบิดได้จักต้นผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ
เทิงเบิดได้จักต้นดอกปีบ
เกือบสี่สิบต้นแล้วครับ
อืม สอง สองข้างทางเนี่ย
ครับหลายยี่สิบต้น
ข้างละยี่สิบ ตอนนี้ประมาณสี่สิบเนาะ สี่สิบต้นนะครับ นี่ต้นสูงสองเมตรนิดนิดนะ เนี่ยสองเมตรนิดนิด แล้วบัดนี้ไอ้ต้นที่ปลูกตอนแรกเนี่ยสิเป็นต้นเตี้ยๆประมาณเก้าสิบเซนนะครับ เก้าสิบเซน บัดนี้ก็เลยผู้ใหญ่บ้านก็เลยขุดมาเพิ่มอีก เอามาเปลี่ยนใหม่ให้ความสูงมันส่ำกันนะครับ นี่ประมาณสองเมตร ถึงสองเมตรกว่า สามเมตรก็มีต้นแรกๆนะครับ นี่เราก็สิเบิ่งว่าใช้เวลาโดนปานใดนะ เดี๋ยวต้องเบิ่ง นี่สิยาวไปฮอดริมสระฝั่งพู้นเลย ปกติไอ้ต้นดอกปีบเรามันใช้เวลาโดนบ่
บ่ครับหลังจากนี้ก็คิดแล้วเริ่มออกง่าแล้วก็
ประมาณจักเดือน จักเดือนพอได้แตกกิ่งก้านสาขา
แล้วก็สามสี่เดือนเขาที่แล้ว
อืม ประมาณเข้าพรรษาก็สิเริ่มเขียวแล้วเนาะ นะครับ นี่ อืม ประมาณสาม สามเดือน เดี๋ยวสามเดือนหลังจากนี้นะครับ นี่ เบิ่งบรรยากาศตรงนี้ไว้นะครับ เบิ่งบรรยากาศตรงนี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงว่าสิ อ่า เปลี่ยนจั่งใดแหน่ อ้าว ทางนั้นว่าจั่งใดน้อบัดนี้
โอ้ยย่างมาตั้งแต่ทางสวนพุ่นละ
หยังมาแต่สวน
อ่า มาเรื่อยๆวันนี้ก็โอ้ยหลายอย่างคือกัน
ได้หยังแหน่ล่ะมื้อนี้ <laughs> ติ
เฮ็ดผู้อย่างปลูกพืชผักสวนครัว
เฮ็ดหยัง
เนี่ย
อั่น ทางสวนเกษตรทางพู้นเฮ็ดหยัง
ทางหมองหมองมองเจียนว่านเขามองสีดำหน้ากระทอกัน
โอ้มาอ๋อ มาเบิ่งฮอด
แม่นแปลงดำหน้า
ไสๆๆอ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสิเบิ่ง
ย่างมาเบิ่งสวนผู้ใหญ่บ้านนำ
นี่นี่นี่ทางนี้หัวก็ไถแล้วแม่นบ่นี่
ไถแล้ววังสีเที่ยงนี่
อา โอ้ ปีนี้นาเราใหญ่พอสมควรนะครับ
เป็นไร่ๆพุ่นละ
เป็นไร่พู้นเนาะ
เป็นไร่แหละ สร้างเขาปลูก
อั่น ได้ข่าวว่าสั่งเป็นข้าวไร่ว่าซั้น สิได้บ่ต้องสูบน้ำใส่หลายว่าซั้นว่า
เขาเขาเขาบ่ย่านแรงว่าซั่น
<laughs> เออ ข้าวทนแล้ง ก็เลยสั่งข้าวไร่มา มาหว่านนะครับ นะ เกษตรวิถีพุทธของวัดสว่างมงคลเรา
สิเงินแดงเสียงมาถึงมา
นี่ สิได้
ไม่เอาก็บ่
เป็นป่าสีเขียวแล้วบัดนี้
ต้นตะไคร้มันตัวปลูกเด้
ไม่เอาก็เราติด
บ่ให้เหงามันไปตัดหญ้าอยู่
อืม แล้วว่าไอ้หลุมๆนี่ผู้ใหญ่บ้านสิเอาไว้เฮ็ดหยังนี่หลุมๆนี่ขุดไว้นี่
พอจะลงผงนะครับ
โอ้ต้นปง
ผงสาม
อืม ต้นปงบ้านเราเพิ่นละถนัดเอิ้นต้นผงเนาะ บางเทื่อบางเทื่อไปบอกเขาเจ้าว่าต้นปงบ่รู้จักเดะ เพิ่นว่าต้นผงก็อ๋อโลด นี่ อ่าเราก็สิเอาปงเป็นปงป่านะครับ เป็นต้นปงป่ามา มาสับวางมาแซมนะระหว่างต้นดอกปีบ นะครับสองข้างทางนี่ก็สิมีเทิงดอกปีบมีเทิงต้นปง นะครับ เป็นปงป่า เดี๋ยวก็มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออุโมงค์กาสะลอง หรือว่าอุโมงค์ดอกปีบต้นดอกปีบบ้านเราเนี่ยต้นกันของเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลัง กำลังติดนะกำลังติดกำลังแตกยอดใหม่ นะคาดว่าอีกสามเดือนก็น่าสิเขียวขึ้นกว่านี้ อันนี้เราก็สิมา อัปเดต ค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เบิ่งว่าพอแตกกิ่งก้านสาขาออกมาแล้ว สิเป็นจั่งใดนะครับ สิเป็นอุโมงค์บ่นะครับผม ก็ต้องมาลุ้นกัน นะ อันนี้คือสุดหัวมุมพอดี ฝั่งพู้นสิเป็นสระบัวตอนนี้ แตกขยายเต็มสระเรียบร้อย <laughs> ยึดพื้นที่เรียบร้อย นะครับ ทางนั้นก็เป็นยางนาลงเพิ่มอีกแถวหนึ่ง นะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือความยาว เกือบแปดสิบเมตรนะครับ เป็นอุโมงค์กาสะลอง เกือบแปดสิบเมตรนะครับ ที่วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม มีโอกาสก็มาแวะเยี่ยมแวะชมได้บรรยากาศบ้านๆนะครับ ผมอยู่ทั้งมมสนะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มอใหม่เด้อ เลยบ้านขามเรียงมาจักหน่อยนึง นะครับผม เอาเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเอาไว้ คลิปหน้า นะสิเป็นคลิปอีหยังก็ค่อยติดตามอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ถ้ามักก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งพร้อมนะครับ เพื่อสิได้บ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะของนะทั้งช่องพระมหาอภิชาติชยเมธี นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เจริญพร